สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับจารุณีกับรายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพ พร้อมกับเรื่องราวดีๆ ในด้านสุขภาพและความงามนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ มีเรื่องราวที่จะมาพูดกันถึงเรื่องของโรคภูมิแพ้ เอ๊ะไม่น่ามีอะไรแปลกนะคะ ใครๆก็เป็นกันภูมิแพ้ ถือว่าเป็นโรคฮิตซะด้วยซ้ำภูมิแพ้ แต่สำหรับเธอผู้นี้อาการหนักมากค่ะ เพราะว่าเธอเป็นภูมิแพ้เข้ากระแสเลือดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเรื่องราวหนักมาก แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงพบกับเธอเลยดีกว่าค่ะ คุณกัญจรัตน์พิมลศิลป์นะคะ หรือคุณตุ้มค่ะจากชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่ตุ้มคะอยากให้ให้พี่ตุ้มพูดถึงนิดนึงนะคะ
ค่ะ เมื่อประมาณ สิบสอง ปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็ได้ไปตรวจเจอว่าเป็นเนื้องอกที่ต่อมใต้สมอง แล้วก็ได้คุยกับคุณหมอว่าจะต้องทำการผ่าตัดเอาก้อนเนื้องอกออก
ค่ะ
แล้วก็ก็กลัวการกลับซ้ำของก้อนเนื้องอก ก็เลยปรึกษาคุณหมอว่า
ใหญ่ใหญ่ไหมคะ ตัวเนื้องอกนี่
ก็เกือบสามเซนนะคะ
โอ
เล็กกว่าลูก
้
เล็กกว่าลูกปิงปองนิดนึง
ก็เยอะนะคะสามเซนนะคะค่ะ
ก็คุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยเอาไว้อีกสักระยะหนึ่งตาก็จะบอด
แล้วคุณหมอใช้วิธีเอ่อผ่าออก
โดยที่ใช้เครื่องเข้าไปทางจมูกแค่นี้ค่ะ
อ๋อไม่ต้องผ่ากะโหลกศีรษะใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเปิดกะโหลกค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องเปิดกะโหลกค่ะ
แล้วก็เอาเครื่องเสือกเสือกเข้าไปในช่องจมูกข้างนี้ แล้วอีกด้านหนึ่งก็ใช้ดูดเอาก้อนเนื้องอกออกมา
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าก็ปรึกษากับคุณหมอว่ากลัวการกลับซ้ำของก้อนเนื้องอกกลับมาอีกเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการกลับซ้ำมา
อืม
คุณหมอก็เลยแนะนำให้ เอ่อ ทำฉายแสง
ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่จะฉายแสงเนี่ย คุณหมอก็จะต้อง เอ่อ ทำ ซี ที สแกน
ค่ะ
เพื่อที่จะหาจุดองศา
ค่ะ
เพื่อที่จะฉายแสง หลังจากที่ได้ฉีดสี ก็มีอาการน็อกคาเครื่อง
ณ การฉีดสีตอนนั้น
ณ การฉีดสีตอนนั้นก็น็อกคาเครื่องเลยค่ะ
เรา น็อกคาเครื่องเลยค่ะ
ใช่ค่ะตอนนั้นปัสสาวะราดแล้ว แล้วก็หมดลมหายใจ
โอ้ย หมดลมหายใจ
ค่ะ หมดลมหายใจเผอิญ
แต่อยู่ในมือหมออยู่
ใช่ค่ะ อยู่ในมือหมอ ก็ได้คุณหมอช่วยชีวิตฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยแต่แล้วโชคดีจัง คุณหมอบอกไหมคะว่าสาเหตุที่เราน็อกนี่เป็นเพราะอะไรคะ
ก็หลังจากที่ฟื้นกลับมาคุณหมอก็บอกว่าแพ้เกิดจากอาการแพ้ค่ะ
สรุปว่า
ผลปรากฏออกมาว่าแพ้อาหารทะเลเข้ากระแสเลือด
อู้
ค่ะ
เราเป็นคนชลบุรีเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นคนชลบุรี ไม่คิดว่าจะแพ้อาหารทะเลเข้ากระแสเลือด
แพ้อาหาร
ซึ่ง ซึ่งก่อนหน้าที่จะไปฉายแสง หรือจะไปทำ ซี ที สแกน ก็ทานอาหารทะเลอยู่อะค่ะ แต่ก็ไม่ทราบว่า จะมีปัญหาเกิดขึ้นกับตัวเองขนาดนี้
นี่ไงคะที่ถึงบอกว่าเอ่อในเรื่องของภูมิแพ้เอ่อไม่มีใครเหมือนอย่างนี้อีกแล้วค่ะเพราะภูมิแพ้แพ้เข้ากระแสเลือดแล้วอันตรายขนาดน็อกแล้วถ้าไม่มีการช่วยกันได้ทันเนี่ยแสดงว่ามันอยู่ที่ปริมาณเหมือนกันใช่ไหมคะพี่ตุ้มถ้าสมมติเราได้เข้าไปมากเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันทำให้แบบว่าเกิดเหตุร้ายได้เลยเนี่ย
มันมันอาจจะเกิดมาบ้าง แต่เราไม่เคยรู้ล่วงหน้ามาก่อน
เพราะมันน้อยๆ
ใช่ค่ะ มันน้อยเราก็เลยไม่ทราบว่าเรามีอาการแพ้อาหารทะเล
ค่ะ แล้วนอกเหนือจากว่าเราได้หาคุณหมอเนี่ยค่ะเอ่อได้รักษาตามปกติแล้วเนี่ยเราได้มีวิธีรักษาอื่นๆร่วมด้วยอีกไหมคะ
ก็หลังจากที่ว่าเราแพ้อาหารทะเลแล้วเนี่ย เราก็จะมีอาการร่วมก็คือตัวบวม ตัวบวมแล้วก็ปัสสาวะไม่ออกเลย
อืม อุ๊ย
ยิ่งถ้ามื้อไหนเนี่ย ถ้าเราไปทานก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่ง บางครั้งเนี่ยน้ำซุปที่ปรุงในน้ำก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ มันมีเกลือ
ค่ะ
ก็บางครั้ง สิบห้า นาทีเองค่ะ หลอดลมตรงนี้ค่ะ ก็จะบวมแล้ว
แล้วเราได้ตัวอะไรอย่างอื่นที่มาช่วยบ้างเช่นปัสสาวะไม่ออกเนี่ยทำยังไงถึงได้ปัสสาวะได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีคนเขาแนะนำให้ลองทานสมุนไพรจีนดูกับสมุนไพรไทย
ค่ะ
ก็ลองทานดูค่ะ ทานแล้วก็ปัสสาวะออกนะคะ แต่ว่ามาลองสังเกตดูว่าหลังจากที่เราทานสมุนไพรไทย รู้สึกว่าตรงช่วงนี้ค่ะ ตั้งแต่ขาลงไปถึงปลายเท้า จะรู้สึกว่าชาๆ เหมือนว่าน้ำมันขับออกจากร่างกายเยอะ ก็เลยทานบ้างหยุดบ้าง จนกระทั่งไปอ่านเจอในหนังสือว่าให้ต้มลูกเดือยทาน
อืม อ๋อค่ะ
ว่าลดอาการลดน้ำ
อ๋อ เรามาเป็นสูตรธรรมชาติธรรมชาติกันนะคะสมุนไพรไทยนี่แหละนะคะหาง่ายด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เลย ทาน ลองทดลองทานเลยค่ะ ต้มลูกเดือยทาน
ค่ะ ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ผลก็ปัสสาวะออกดีนะคะ แต่ว่าดีกว่าตรงที่ว่า
อืม
เอ่อ สมุนไพรไทยจะทำให้ชา อันนี้สมุน เอ่อ ลูกเดือยไม่ชาค่ะ
สรุปเราก็ใช้ลูกเดือยมาจนถึง
ก็ใช้ลูกเดือยมาเรื่อย จนกระทั่ง ก็ทานลูกเดือยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีความรู้สึกว่าอ้วน
ค่ะ
อ้วนมากขึ้น ก็ในลูกเดือย ก็ไปค้นดูในลูกเดือยเนี่ย มีคาร์โบไฮเดรต ก็เลยทำให้ไม่ค่อยอยากทาน ทานบ้างหยุดบ้าง
อ๋อ อ๋อค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งลูกเดือยก็คือต้องใช้เวลาในการปรุง เพราะว่าเราทานทั้งน้ำทั้งเนื้อ
ต้องอืมค่ะ
ค่ะไม่ทิ้งน้ำ เพราะหัวใจจริงๆอยู่ที่นะต้มนานกว่าจะเปื่อยค่ะ
ต้องต้มนาน ค่ะต้องต้มนานค่ะ
แล้วก็ไม่สะดวกในการพกพา
เราก็เลยหยุด
ก็ทานบ้างหยุดบ้าง
ทานบ้างหยุดบ้าง
ค่ะ เพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่าอ้วนขึ้น จนกระทั่ง เอ่อ คุณณัฐดนัย น้องชายอยู่ที่พนมสารคาม อยู่ฉะเชิงเทรา ก็แนะนำ
ค่ะ
คือคุณณัฐดนัยเนี่ยเป็นสมาชิกของบริษัทไทยธรรม อาร์แอน
อืมค่ะ
ก็แนะนำว่าให้ลองทานสารสกัด จากเมล็ดองุ่นดู
จริงๆตัวสารสกัดเมล็ดองุ่นเนี่ยนะคะคือเขาไปช่วยในเรื่องของการทำงานของเส้นเลือดบางทีอาจจะมีบางส่วนที่เส้นเลือดเขาเอ่อทำงานไม่สะดวกออกซิเจนไปเอ่อไม่ไม่ไม่ทั่วในเส้นเลือดฝอยต่างๆนะคะอันนี้ก็อาจจะเข้าไปมีส่วนแล้วก็เขายังทำให้สารสกัดเมล็ดองุ่นยังช่วยลดอักเสบนะคะในบางส่วนที่เราอาจจะแบบมีติดเชื้ออ่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
พอทานสารสกัดเมล็ดองุ่นสักพักหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ยไปตรวจก็คือจะคอยดูแลสุขภาพตัวเอง ก็ไปตรวจเลือด ตรวจน้ำตาลในเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปรากฏว่าจากที่อยู่ที่ร้อย ร้อยกว่าๆไม่ค่ะร้อยไม่เกินร้อยยี่สิบก็คือจะดูแลอยู่ตลอดเวลา
น้ำตาลน่ะนะคะค่ะ
ลดลงมาเมื่อไม่กี่วันนี้ค่ะ
ค่ะ
ตรวจน้ำตาลในเลือดเหลือแปดสิบเก้า
ก็ถือว่าต้องดีใจด้วยเลยอะค่ะได้ผลเกี่ยวกับผิวริ้วรอยด้วยไหมคะ
ก็สนใจอยู่นะคะเพราะว่าโดยที่เราแพ้แล้วเราชอบบวม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ก็จะมีด้วยอายุเราก็เยอะด้วย ก็จะมีการที่ว่าเรานอนแล้วมันจะกดทับหน้า ก็สนใจผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ก็มาสนใจตัวคอลลาเจนชนิดผงชงดื่ม
โดยคุณน้องชายคุณณัฐดนัยแนะนำเนี่ยนะคะค่ะค่ะ
ใช่ค่ะคุณน้องชายแนะนำค่ะ ก็ทานสักระยะหนึ่ง ก็ริ้วรอยก็ตื้นขึ้น หน้าก็ขึ้นเงา ก็มีคนมาทัก ค่ะ ก็ดีขึ้น
แสดงว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
เปลี่ยนแปลงเยอะค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ จากเดิมริ้วรอยเยอะดูไม่ค่อยแข็งแรง
เยอะค่ะ ไม่แข็งแรงแล้วก็หน้าก็มีจุดๆเยอะ
อืม
ตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิม สวยขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
<laughs> เห็นด้วยค่ะเห็นด้วยค่ะสวยขึ้นเปลี่ยนแปลงคนก็จะเข้ามาถามกันว่าเอ๊ะเราไปทำอะไรมาทานอะไรใช่ไหมคะเห็นว่าก็ไม่ได้เลยกระเถิบไม่ได้ทานเฉพาะตัวเองแล้วให้ให้คนในครอบครัวทานด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คนในครอบครัวที่บ้านทั้งทานทั้งใช้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เป็นของไทยธรรมเลยค่ะ
อืมค่ะค่ะแล้วแล้วเอ่อมีลูกชายใช่ไหมคะ
ค่ะ ลูกชายค่ะ
ลูกชายก็ได้ทานด้วย
ลูกชายเนี่ยได้ทานหลายตัวเลย
อืม
นะคะ คือลูกชายจะเป็นโรคไต ก็จะมีอาการทานยาเยอะ ทำให้การเจริญเติบโตของร่างกายเนี่ยไม่สมบูรณ์
ค่ะ
กล้ามเนื้อไม่แข็งแรง
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้ให้ทาน จี ที แม็ก ช่วยในด้านส่วนสูง
สารสารอาหารที่ช่วยกระตุ้น growth hormone ใช่ไหมคะ
ค่ะสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นโกรทฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ
ทำให้สูงขึ้น
ทำให้สูงขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
ก็สองเดือนกว่าๆขึ้นมาเกือบสิบเซนค่ะ
วันหลังต้องเชิญน้องตั้ม
ค่ะ แต่ก็
มาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อยากจะบอกว่าถ้าอยากจะให้สูงต้องรีบนะคะเพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่มีรอบเดือนแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
การที่จะทำให้สูงจะโอกาสยาก
ต้องทานช่วงรอยต่อก่อนเปลี่ยนวัย
ใช่ค่ะ รอยต่อก่อนเปลี่ยนวัยหรือถ้าเป็นน้องผู้ชายก็อย่า
ค่ะ อย่าให้มีกระเดือก
อย่าให้มีลูกกระเดือกขึ้น
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นตอนต่อไปที่ต้องเชิญลูกชายมาค่ะเราย้อนกลับมานิดนึงค่ะในเรื่องของอาการที่คุณตุ้มเป็นในเรื่องของเอ่อบวมยังเป็นอยู่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ยังมีอาการบวมอยู่นะคะแต่ใช่ค่ะ
ยังต้องระวัง
เพราะว่าคุณหมอถามว่าอาการบวมเนี่ย
ค่ะ
หายขาดไหม ไม่หายขาด
เพราะว่าบางทีสิ่งที่เราทานเข้าไปเราต้องระวังทุกอย่าง
ใช่ค่ะ เราต้องระวังทุกอย่างเลย เพราะเราแพ้ทุกอย่างเลยที่
มีโอกาสทำให้หายแพ้ไหมคะ
ไม่มีค่ะคือคุณหมอเคยแนะนำว่าให้ให้เลิกทาน
ไม่มี
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าจากที่สังเกตดูเกลือเนี่ยเป็นตัวอันดับต้นๆเลยที่แพ้ แล้วก็ไล่ลงมาเอ่อเป็นน้ำปลา
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ส่วนตามๆมาก็จะเป็นของทะเลทุกชนิด
อืม
ซึ่งเราเลิกทานไม่ได้ ก็คือลดปริมาณทานให้น้อยลง
ก็อยากอร่อย ก็อยากอร่อยอะนะคะเพราะความเค็มๆมันก็
ก็อยู่อยู่อาค่อยก็อยู่ชลบุรีใช่ไหมคะ
ชลบุรีของทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้นะคะ
ก็ทาน ใช่ค่ะ ก็
แต่ว่าเราก็มีช่องทางในการดูแลขึ้นจาก จาก เอ่อ คุณหมอแนะนำ แล้วก็จากตัวช่วยของ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ดี
ใช่ค่ะจากผลิตภัณฑ์ดีๆจากสารสกัดเมล็ดองุ่น
ๆ ค่ะ ก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้น
ทำให้แข็งแรงแล้วก็ลดอาการบวมไม่ไม่มีน้ำไปคั่งในช่องท้อง
ปัสสาวะได้
ปัสสาวะดีมาก
อืมค่ะ
แล้วก็ไม่มีสีขุ่นนะคะแล้วก็สีใสขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วสุขภาพเนี่ยจะไม่อึดอัดจะสบายสบายตัวแล้วเช้าตื่นขึ้นมาก็จะสดชื่น
แถมมีตัวคอลลาเจนชนิดผงชงดื่มทานเข้าไปด้วยอีกริ้วรอยก็จางลง
ใช่ค่ะ ริ้วรอยตื้นขึ้น
นะคะ ตื้นขึ้นนะคะ
ตื้นขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ ถือได้ว่าชีวิตมีความสุขขึ้นไหมคะ
มีความสุขมากมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ถามอีกนิดนึงนะคะว่าจากเพื่อนๆเราที่เขาเห็นเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นี่เราสามารถทำ เอ่อ แนะนำต่อหรือทำเป็นธุรกิจได้ด้วยไหมคะ
ตอนนี้ตุ้มทำเป็นธุรกิจแล้ว
เย้ค่ะ
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตุ้มด้วยถือว่าเป็นอาชีพหลักแล้วด้วยตอนนี้
อืมค่ะ เป็นอาชีพหลักนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะคนเขาเห็นเราเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
เขาก็มีความเชื่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เราแนะนำก็ง่ายขึ้น
ง่ายค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากคนจะเดินมาถามตุ้มเองเพราะปกติตุ้มจะเป็นคนไม่ไม่ชอบแต่งตัว
อืมค่ะ
แล้วก็คนจะเดินมาถามไปทำอะไรมา
ค่ะ
ลุกขึ้นมาทำอะไรหรือเปล่า
งั้นเอาตรงนี้ถือโอกาสตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากฝากเรื่องราวดีๆกับคุณผู้ชมสักหน่อยเถอะค่ะ ค่ะคุณตุ้ม
ค่ะตุ้มก็ก่อนอื่นนะคะตุ้มต้องขอขอบคุณบริษัทไทยธรรม อัลไลแอนซ์มากแล้วก็พี่เปิ้ลกับคุณอารยาสาริกภูติที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆให้เราพี่น้องและครอบครัวของเรารวมทั้งเพื่อนๆพี่ๆและญาติของเราทั้งหลายนะคะเป็นตัวสินค้าที่ดีตุ้มยอมรับเลยว่าทำให้ตุ้มมีชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมมากและลูกของตุ้มด้วยแล้วก็นอกจากนี้นะคะเป็นการสร้างรายได้ถือว่าเป็นอาชีพหลักของตุ้มไปแล้วตอนนี้ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นมีเงินใช้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ทำเถอะค่ะลุกขึ้นมาช่วยกันดูแลถ้าเกิดว่าสนใจผลิตภัณฑ์อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อกลับมานะคะ
<laughs> นั่นเลยค่ะเป็นความในใจนะคะของคุณตุ้มบุคคลซึ่งเป็นภูมิแพ้หนึ่งในล้านนะคะเพราะว่าเธอแพ้เข้ากระแสเลือดแล้วเธอสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งได้ปัสสาวะได้ริ้วรอยต่างๆก็จางลงเปลี่ยนบุคลิกจนกระทั่งใครๆเข้ามาถามทำเป็นรายได้เสริมกลับเข้ามาเป็นรายได้หลักแล้วสินะคะเป็นรายได้หลักนะคะก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขกันมากขึ้นก็ตรงนี้วันนี้เราต้องขอบคุณมากๆเลยอะค่ะที่ที่คุณตุ้มนะคะมาช่วยพูดคุยเรื่องประสบการณ์จริงๆให้พวกเราได้ฟังกันค่ะขอขอบคุณมากๆค่ะคุณกัญจรัตน์พิมลศิลป์หรือคุณตุ้มของเรานะคะวันหลังต้องเชิญลูกชายมานะคะ
รายได้หลักแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะค่ะเราจะได้กลับมาพบกันใหม่กับ Healthy Secret กับเรื่องดีๆทั้งสุขภาพและความงามจากประสบการณ์จริงในคราวต่อไปนะคะวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
มหัศจรรย์เมล็ดองุ่น สารสกัด โอ พี ซี จากเมล็ดองุ่นและเปลือกสน ถูกค้นพบตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในประเทศฝรั่งเศส โดยมีข้อบ่งชี้ในการทำให้หลอดเลือดแข็งแรงและยืดหยุ่นดี ป้องกันเส้นเลือดแตก และนำมาใช้ในการรักษาอาการหลอดเลือดดำผิดปกติต่างๆ เช่น ริดสีดวง เส้นเลือดขอดเป็นต้นแต่ผลที่ทำให้สาร โอ พี ซี โด่งดังในวงการเครื่องสำอาง เป็นผลจากการรับประทาน โอ พี ซี เพื่อลดฝ้า รอยด่างดำ และทำให้กระจ่างลง เนื่องจากคุณสมบัติในการลดการสร้างเม็ดสีใต้ผิวหนัง ผลวิจัยทางการแพทย์ในปีคริสตศักราช สองพันสอง ที่ศูนย์วิจัยของโรงพยาบาลเสฉวนประเทศจีน โดยทำการทดสอบกับผู้ที่เป็นฝ้า สามสิบ คน ได้รับสาร โอ พี ซี วันละ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม เป็นเวลา สามสิบ วัน พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้ารับการทดลอง มีขนาดของฝ้าที่เล็กลง และฝ้ากระจ่างลงด้วย มีรายงานการวิจัยอีกมากมายที่สนับสนุนผลงานวิจัยนี้ ทำให้มีการนำสาร โอ พี ซี มาใช้ร่วมในการรักษาผู้ที่เป็นฝ้ามากขึ้น ด้วยขนาดรับประทานต่างๆกันตั้งแต่ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวัน คุณสมบัติสำคัญอีกข้อหนึ่งของสาร โอ พี ซี คือ คุณสมบัติในการจับกับเส้นใยคอลลาเจน คุณสมบัติข้อนี้ทำให้สาร โอ พี ซี สามารถทำให้หลอดเลือดแข็งแรง และยืดหยุ่นขึ้น เนื่องจากผนังหลอดเลือดประกอบด้วยเส้นใยคอลลาเจนปริมาณมาก คุณสมบัติเดียวกันนี้ยังส่งผลให้สารสกัด โอ พี ซี มีคุณสมบัติในการพิทักษ์เส้นใยคอลลาเจน ไม่ให้เสื่อมสลาย เป็นการป้องกันริ้วรอยและความเหี่ยวย่นได้อีกด้วย การได้รับสารสกัด โอ พี ซี ในปริมาณ สี่สิบถึงแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน นอกจากจะทำให้ฝ้าจาง ผิวขาวใสแล้ว ยังมีผลประโยชน์มหาศาลต่อร่างกายในด้านของสุขภาพ และการชะลอความเสื่อมของผิวพรรณอีกด้วย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกรปซีดพลัสไลโคปีน สารสกัดเมล็ดองุ่นแบบสกัดเย็น ผสมสารสกัดมะเขือเทศ ลิขสิทธิ์โลกจากวิทิสไวทัลเยอรมนี โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บีดริงคอลลาเจนชนิดชงดื่ม โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า